ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กลับมาอีก part หนึ่งแล้วเนี่ย part นี้เป็น part ที่ 11 แล้วนะครับ part นี้เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงไป ที่ Nether กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะไปดูกันก่อนนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรา ได้ทำไว้นะครับ ก็คือเราไปบุก ปราสาทใต้น้ำมาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวใส่หมวกก่อนแป๊บหนึ่งชึบนะครับ
Yeah
ตอนนี้เราก็ได้ทำ ทางเชื่อมใน Nether เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นน่ะนะครับ ทางเชื่อมหวานไหม
คนละเชื่อมกันครับ <laughs> อันนั้นเชื่อมไว้กิน
อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีเรือเนี่ย มันจะแล่นเร็วมาก ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้เอาเรือมา กำ
เร็วจริงฮะ
อ่ะ
ยิ่งกว่าชินคันเซ็น
วางเลย วางเรือบนน้ำแข็งนะครับ อ่ะ แล้วก็
โอ้
นะครับ อันนี้ก็คือเร็วมากนะครับ ดูดิ นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ เราทำไปถึงไหน ขุดไปไกลมาก ถ้าเราเดินปกตินะครับ ต้องใช้เวลาประมาณแบบเกือบ3วันน่ะ ใน Minecraft นะ โอ้เป็นไง เร็วจนแบบ <laughs> เร็วจนไอ้นี่ทะลุเลยอะ
เรือจนเรือทะลุเข้ามาใน netherrack
โอเคนะครับ ตอนนี้เราทำแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราวับออกมานะครับ แล้วก็ตรงนู้นเอง ก็คือ ปราสาทใต้น้ำที่เราไปบุกใน part ที่แล้วนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว โดดลงมากันแล้ว ฟึ่ว เดี๋ยวผมจะมาทำไอ้ Heart of the Sea นะครับ ที่ค้างไว้ คราวที่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มี <laughs> เผาปลาไว้นะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรให้เผาแล้ว เอ้ย โอ้โห แล้วผมไม่ได้เอาไอ้นั่นมา Ender Chest What the fuck
เอาของผมไปใช้ก่อนได้แล้วเนี่ย
เอาวางเลยวางเลย <coughs> ผมมี Heart of the Sea นะครับ อยู่ในตัวแล้วก็ ไอ้ เปลือกหอยนะครับ 8 อันนะฮะวิธีการก็คือ เราจะมาที่โต๊ะคราฟนะครับ เอา Heart of the Sea วางตรงกลาง แล้วก็เปลือกหอย 8 อันรอบๆแบบนี้นะครับ เราจะได้มาเป็น Conduit นะครับ Conduit เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนเปลือกหอยแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จทีนี้ปุ๊บเราจะเอาไปไว้ตรงกลางตรงนู้นเลย ซึ่งพี่ฮาจะต้องลงไปพร้อมผมครับ ผมไม่ เอ้ย เบ็ดตกปลาใครวะเนี่ย เก็บไว้ก่อน
โอเคลุย
อ่ะ ผมจะเอา conduit ไปวางไว้ตรงกลางนะครับ ระหว่างบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ที่ได้มาจากไอ้ปราสาทเนี่ย นะครับ เราก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ
เริ่มโจมตีเราแล้ว
เราก็จะวาง conduit ตรงนี้ โบ๊ะ ครับ แล้วก็โอ้ ทุบนี้ออก เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ What นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมอาจจะ ลืม ให้มันจมน้ำนะครับมันจริงๆมันก็จมน้ำอยู่ผมคิดว่ามันจะได้นะ แต่มันก็ไม่ได้เฉย <laughs> ไม่เป็นไรครับลองดูใหม่อีกทีนะ เย้ยอย่าพึ่งดิใจเย็นเย้ย แสงเลเซอร์เยอะเหลือเกิน คนมั่วเลย อ้าวมันทำงานแล้วครับคุณผู้ชม มันทำงานแล้วนะฮะ เห็นไหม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  มันทำงานแล้วครับคุณผู้ชม เหลืออีกฟากหนึ่งนะครับเดี๋ยวที่ผมจะต้องทำแต่ว่าตอนนี้ ขอเพ่นก่อนเลือดจะหมดแล้วอ้าย โอเคนะครับแล้วก็เนี่ยพอมันทำงานแล้วมันทำให้เรามองเห็นใต้น้ำได้ดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังมี skill เห็นไหมครับมันจะมีควันขึ้นที่ตัวนะ นั่นคือ buff ที่ได้มานะครับจากไอ้เจ้านั่นเองนะครับ Heart of the Sea เนี่ยพอเราเข้าไปนะครับ จะมีควันขึ้นที่ตัวเห็นไหมครับ นั่นคือ buff ของมันนะครับ ผมขาดอีกนิดเดียวผมขาดอีกนิดเดียวผมจะได้ครบแล้ว คือมันทำได้3วงแหวนซ้อนกันนะมันจะเป็น ที่สุดของ Heart of the Sea แล้วนะครับ คือตอนนี้เรา ได้ล่อเจ้า Guardian หนีไปแล้ว เจ้า Guardian อย่ามายุ่งกับฉันอีก3อันเท่านั้น1 2 3เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแหมันเปิดลูกตาแล้วนะครับ การเปิดลูกตานี่คือขั้นสูงสุดของมันแล้วนะครับ เนี่ย Guardian เห็นป่ะครับมันโดนโจมตีด้วยนะ พอมันเข้าหาเรานะครับ เนี่ยว่ามันเป็นแบบสีแดงๆครับ แต่ผมว่าแดงแล้วตอนเนี้ยผมแดงของจริงนะตอนเนี้ย ขอว่ายน้ำหนีก่อนนะครับแป๊บนึง เนี่ยครับแล้วก็ฟองอากาศมันจะไม่ลดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะลงไป ทำฟาร์มไอ้ ปราสาทใต้น้ำได้นะครับแบบง่ายดายเนาะ แล้วก็สังเกตครับเนี่ย Guardian มันจะ ค่อยๆหายไปครับเพราะอะไรเพราะว่ามันโดน ไอ้ Heart of the Sea อะ ฆ่าตายนั่นเองครับแต่ว่ามันก็เกิดใหม่เรื่อยๆเนาะ อย่างที่เห็นนะครับโอ้โหแล้วมันเห็นชัดมากเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับผม สุดยอดนะครับ ถือว่าดีเยี่ยม โอเค การทำ Heart of the Sea ของเราใน part นี้ก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาพี่ฮาร์ดไปลงนรกกัน ไป เราไปทัวร์นรกดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราเตรียม TNT มาทั้งหมด 31 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างนะครับ ไปที่ Nether แล้วก็ เราจะไปหาแร่ที่หายากที่สุดในโลกของ Minecraft นะครับ
เอา
เตรียมของเรียบร้อยนะครับ ก็คือ ใช้เป็นตัวจุดชนวนก็คือนี่เลยนะ Redstone Torch นะครับ แล้วก็ จุดชนวน TNT นะครับ วิธีการที่เราจะไปก็คือเดี๋ยว ดูก่อนนะ เราจะต้องลงไปที่ y ประมาณ y 7นะครับ ตอนนี้เราอยู่ y ที่อะไร y 81นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาจุด ขุดลงไปนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ เหมือนตรงนี้มันจะมีขุดไว้แล้ว โอเค วิธีการขุดใน Nether ก็ยืนห่างๆนะ เพราะว่าร่วงลงไปนี่ ไม่ทราบชะตากรรมนะครับ ผมบอกเลย ตอนนี้เราอยู่ y ที่เท่าไหร่ครับ 24 แล้วนะ นี่เป็นหินบาซอลต์นะครับ มืดมากเลยนะตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ y 7เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาตรงนี้แหละ เป็นจุดที่เราจะเริ่มต้นทำการระเบิดกันนะครับ ผมจะขุดไปสักแบบ เดี๋ยวนะ ผมจะขุดไปสักสุดแขนนะครับเนี่ยสุดแขนแล้ว นะครับพอสุดแขนปุ๊บผมเข้าไปนี้ ผมจะขุดไปทักสุดแขนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย เอาผมสุดแขนเสร็จปุ๊บผมจะวาง TNT ครับ <laughs> ตื่นเต้นว่ะ เอาผมวางใกล้ๆกันเลยแล้วกันเอาผมเอานี้ออกก่อน Fortune วาง TNT จึ๊บจึ๊บโอเค นะครับ แล้วผมจะปักในต้นทอดแบบนี้ครับ ระเบิดไหม ทำไมไม่ระเบิดครับ
ยัง ปักยัง
มันไม่ระเบิดครับคุณผู้ชม เอ้ยระเบิดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
โอ้มเรียบร้อยนะครับผม เอาเช็คดูเลยครับ เราเช็คดูเลยนะฮะ มีแร่อะไรน่าสนใจไหมในนี้ ไม่มีครับ ยังไม่เจอนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับผม ไปต่อ เราก็จะขุดยาวไปนะครับ สุดแขนขุดยาวไปสุดแขน ยืนตรงนี้แหละครับสุดยาวขุดยาวสุดแขนจริงๆมัน4บล็อกนะ จริงๆมันแค่4บล็อกนะครับ ขุดยาวเลยสุดแขนนะครับ นี่สุดแขนแล้วนะ สุดแขนแล้วนะครับ ผมจะวาง TNT ตูมเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ลาวาไหล
มีไหมมีไหมมีไหม อย่าดันอย่าดัน อย่าดันครับ ไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับมันเป็นแร่ที่ หายากมากนะครับในเนเธอร์นะครับ นะครับ ตรงนี้เราขุดต่อไปไม่ได้นะมันเป็นลาวาเนาะ เพราะนั้นไม่เป็นไรครับเราจะเยื้องมานิดนึง แล้วขุดไปอีกครับ เป็นแล้วครับ ตูม นะครับ แล้วก็แร่ชนิดนี้นะครับจะไม่โดน TNT ระเบิดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ TNT นะครับระเบิดเพื่อหามันได้นั่นเองนะ ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ โอเค นะครับ หาดูดีๆนะมันจะเป็นแร่
บนนี้ว่าหรืออ๋ออันนี้
แรมากๆนะแรอันนี้มันทองอันนี้มันทอง
หรือทอง
นะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับอยู่ดี โอเค ไปหนี ตูม ลาวาไหลเยิ้ม
ลาวาไหล
ตัวแรกนี่มันชื่อว่า Ancient Debris นะครับ อ่านยากชิบหาย ไม่มียังไม่เจอเลยว่ะเฮ้ยไม่ใช่ อุ้ย ตูม เจอไหมครับ เจออะไรแปลกๆไหมครับ ก็ยังไม่เจอเห็นไหมครับ
ยังไม่เจออยู่ดีนะ
โหแรมโคตรแร หายากมาก นะครับ แล้วไม่ใช่ว่าได้ก้อนเดียวแล้วใช้ได้เลยนะมันต้องแบบเป็น4ก้อน รวมกันถึงจะใช้ได้1อัน ระเบิด TNT แล้วหาไม่ได้อะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือขุดเองขุดเองมันจะ คือเราใช้ที่ขุดไดมอนด์ใช่ปะล่ะมันก็จะเร็วอ่ะ
ใช่
อุ้ย N Ancient debris ไม่เจอเลย
ไม่เจอ
หายากมากครับคุณผู้ชมตอนนี้คือเรายังไม่เจอเลย เรายังไม่เจอเลย คือแร่นี้นะผมบอกเลยว่าดวงจริงๆนะครับต้องดวงดีดวงดีไม่พอต้องมีความพยายามด้วย ไม่งั้นหาไม่เจอแน่นอนนะครับ แล้วคิดดูดิ สองคนนะครับถ้าไม่มาช่วยกันหานี่ผมบอกเลยว่าผมไม่หาให้นะพี่หา ผมไม่หาเด้อบอกเลย
เออ
ไม่หาเก็บไว้ที่บ้านแน่นอนอ่ะหายหมด ตอนนี้เราอยู่ที่ Y6 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปที่ Y ที่เราชื่นชอบนะครับก็คือ Y14 นั่นเอง และการเดินทางโดยสวัสดิรูป
สวัสดิภาพ
ตูม
เจอไหม
ไม่มี เขาบอกว่ามันจะอยู่ลึกๆถึงจะเจอใช่ไหมครับแต่ว่า ตอนผมเล่นเวิลด์ตัวเองอ่ะ ผมเจอมันอยู่ข้างบนก็มีนะ เจอแบบอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
อ้าวงี้ก็ไม่เกี่ยวที่ฉันแล้วสิฮะ
มันก็เหมือนเพชรนั่นแหละ มันก็มีสิทธิ์ที่จะ generate ข้างบนเหมือนกันครับแต่ว่า ยาก ที่จะเจอ ข้างล่างจะเยอะกว่าประมาณนี้เหอะ ลาวาแน่นอน ลาวาแน่นอนครับเอาดิวะลาวาก็ลาวาดิ
อ๋อม
ตูม
โอ้โห
โอ้โห
ตกลาวา
เฮ้ยได้ยินเสียงแก๊สนะครับงั้นเราไปทางนี้ต่อแล้ว What นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้แหละอันนี้แหละ
นี่มันคืออะไรครับเนี่ย คุณผู้ชม
ให้ตายเจอเลยฮะ
มันคืออะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม Ancient Debris นะครับผม อุ้ย แล้วมันไม่สามารถที่จะใช้ Fortune ขุดได้นะครับ โอเค เรามาเจอแล้ว3ก้อนนี่คือ เยอะมากนะครับอ่ะ แสดงว่าทางนี้เนี่ยได้ผลละไป นี่แล้วก็ไฟระเบิดเหมือนเดิมครับ อ้ำ ลาวาร่วงไหลลงมานะครับแต่ว่า ไม่มี ตุ้ม มีเปล่านะ ไม่มีนะครับ มีแต่ลาวาเลย เหลืออีก7ลูกเท่านั้นนะครับ ดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มาตรงนี้ เอาใกล้ๆนี้แหละ เอา ยังไงสิ เงียบ ก็ยังไม่มีนะครับ เหลืออีก2ลูกสุดท้ายดูว่า เราจะได้ Ancient Debris กลับไปใช้หรือเปล่า ช่วยกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม ผมว่าอันนี้ต้องดี ต้องได้ โอ้ม
อุ้ยเจอ
เจอแล้วครับ Ancient Debris ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ผมไม่ได้บอกว่าต้องได้หรืออะไรนะ คือขุดไปเมื่อกี้ก็เจอแล้วนะครับ ผมวาง TNT นะ โอเคนะครับ ค่อยชื้นใจหน่อยนะครับ ชื้นใจ
แต่เป็นก้อนเดียวเดียวๆเลยนะ
ก้อนเดียว มัน generate ไม่เกิน3ก้อนนะครับ ตรงนี้นะ เจอ3ก้อนนี่คือถือว่าเยอะมากไง ที่บอก โอเค โอเค ตอนนี้เราสามารถที่จะได้ อุปกรณ์ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ตกใจ
เจอ
เจอเหรอ เจออะไรอ่ะ
แล้วเฮ้ยเห็นร้องเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ก็บอกว่าเอาไม่ใช่ นี่ไง
อือ
โอ้
เจอไปอีกปะเจอไปอีกปะ ป๊าบ
เอาเหี้ย ไม่มี โอเค สรุปนะครับ ก็คือ TNT ทั้งหมด 31 ลูกนะครับ ได้มาทั้งหมด 4 Ancient Debris นะครับ ไป เดี๋ยวเราเอากลับไปเผาก่อน แล้วเราก็เอา Ancient Debris ของเรานะครับ มาเผานั่นเองนะครับ เอาล่ะ มันก็จะออกมาเป็น Netherite Scrap นะครับ นี่ ตามแบบนี้เลย อ่ะนะครับ เราก็เอา Nether Scrap มาวางด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ วางทอง เหลือแค่ช่องขวาล่างสุดท้ายที่ไม่ต้องวางอะไรนะครับ เราจะได้ Nether Ingot มานะครับ ใช้ Nether Scrap 4 ทอง 4 นะครับ Nether Ingot 1 ชิ้น โอ้ my god โอ้โห นะครับ สิ่งที่ พี่ฮาร์ด ตัวเต็มใช่ไหม ของ ฟูใช่ไหมอ่ะ ของฟูเอาไป นะครับ เข้ามาที่ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเครื่องอะไรวะ สักอย่างเลยเนี่ย
ครับ
เข้ามาเสร็จปุ๊บเราอยากจะทำ อะไรดาบไหม ดาบหรือชุดเกราะหรืออะไรที่มันแบบ มันจะเพิ่มความทนทานนะเราสนใจทำอะไรครับ เราสนใจเราถอดอันนั้นไปเลย นะครับแล้วก็เอาดาบ หรือชุดเกราะอะไรก็ได้นะครับใส่ไว้ในช่องแรก เอา netherite ใส่ไว้ในช่องสองเอามาก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวทำให้เขาดูก่อน
อึ๊บ
โอเคนะครับสมมุติว่าผมจะทำ ดาบ knockback ผมอันนี้นะครับก็ผมก็วาง netherite ingot ไว้อย่างนี้นะครับมันจะกลายเป็น netherite sword โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ทำนะผมให้พี่ฮาร์ดเขาทำก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเอาไป นะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ว่าดาบผม <laughs> เพิ่งระเบิดไปในคลิปที่แล้วนะครับเพิ่งตายไปนะครับ ผมยังไม่ได้ทำ
ปึ๊บ
ของใหม่เลย
สี่
เห็นนะฮะ
เรียบร้อย
โหเป็นไงครับดู
ฮั่ว
โคตรเท่ดูสี โอ้โหนี่คือ Netherite Sword ครับซึ่งมันสามารถเอาโยนลงไปในลาวาได้แล้วมันจะไม่ละลายเว้ย นะครับสุดยอดนะครับเป็นไอเทมที่แบบ สุดยอดมากนะครับนี่ แล้วก็ความคงทนของมันเนี่ย จะดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ตีแรงกว่าเดิมอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ปกติ
ดาบ
ดาบปกติ8 attack นะครับ อันนั้นเท่าไหร่
อันเดี๋ยวนะอันนี้ของผมมัน
10 ป่ะ
8 attack damage
เอา8 8 8เหมือนกันแสดงว่า
8เหมือนกัน
ตีแรงเท่าเดิมแต่ว่าความคงทนน่ะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่กับ พวก pickaxe เนี่ยมันจะทำให้ขุดเร็วขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Netherite นะครับโอ้โหวันนี้คลิปนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Netherite อันนี้นะฮะ กว่าจะหามาได้นี่ยากเย็นนะครับเสีย TNT ไปถึง31ลูกนะครับ เนี่ยเพื่อไอ้ดาบบ้าๆบอๆได้อันเดียวนะครับ
ชัวชัว
โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest นี้ Netherite นะครับเราจะไป หามาใส่ให้ครบทั้งตัวกันทั้งคู่เลยนะครับในคลิปหน้าๆถัดๆไปแล้วกันนะครับผม
ใช่แล้ว
ไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามมันจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้
สวีดัสครับผม
bye bye อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ จบ